น้ำขังแบบนี้คือเวลาที่ดีของข้าเลยล่ะชอบจริงๆเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศค่ะคือนางพญายุงกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะข้าชอบมากๆเลยค่ะเวลาที่เจอที่อับที่ชื้นหรือว่าที่ที่น้ำขังอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าข้าเนี่ยเป็นยุงใช่ไหมแล้วน้ำที่มันขังแบบนี้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ชั้นดีของพวกยุงอย่างข้าเลยค่ะดูสิคะเนี่ยมองเห็นไหมคะยุงบินกันให้ว่อนไปหมดเลยอ่ะยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ฝนตกก็เลยกลายเป็นน้ำขังอู้ยิ่งดีค่ะชอบมากๆเลยค่ะช่วงนี้หลายพื้นที่ทั่วไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะประกอบกับร่องมรสุมเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทำให้บ้านเราต้องระวังมีฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกนะคะคลื่นลมทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางค่ะ ไปดูกันต่อดีกว่านะคะว่าพื้นที่ภาคไหนเนี่ยจะมีฝนตกลงมาแล้วก็จะมีน้ำขังได้อีกอุ้ยก็ชอบมากเลยเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะส่วนมากตกหนักได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 40% ของพื้นที่ตกหนักได้แถวๆเลยบึงกาฬนครพนมและชัยภูมิภาคกลางฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะฝนตกได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีลพบุรีสระบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกฝนตก 60% ของพื้นที่นะคะต้องระวังฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ฝนตก 40% ของพื้นที่ค่ะตกได้ที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองและพังงาทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก 60% ของพื้นที่ค่ะ และพวกเจ้ารู้หรือเปล่า 15 มิถุนายนเป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนจ้ะแล้วก็มีขึ้นเพื่อให้ทุกคนนั้นตระหนักถึงความสำคัญและก็ความน่ากลัวของโรคไข้เลือดออกจากสถิติพบว่าแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พวกเจ้าอยู่เนี่ยนะมีผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตจากไข้เลือดออกมากที่สุดเลยนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ข้ามารบกวนลูกๆหลานๆของเจ้าอย่าลืมนะคว่ำชามคว่ำหม้อคว่ำกระถางให้เรียบร้อยน้ำจะได้ไม่ขังยังไงล่ะจ๊ะส่วนตอนนี้ขอตัวไปโบยบินต่อแล้วกันนะอยากจะเที่ยวต่อและลาเลยค่ะสวัสดีค่ะพวกเราพบกันต่อไปได้เลยนะน้ำขังแบบนี้เขาชอบมาก